ลองทำ
ดูหัวสิ
มา
ลองนี้เนี่ยเป็น
ปาก
ปากดีเดี๋ยวว่ามันเดี๋ยวเขาก็ทวงหนี้หรอก
ไงนี่ฉันใช้เขาบ้างแล้วล่ะ
ใช้เฮียอะไรดอกไม่ส่ง
โอ้โหเอ้ยเขาแอบไปให้ยังไม่รู้เรื่องหรอก
แอบไปให้หรือแอบไปเอาอีก
ไอ้เลวบริสุทธิ์มึงเนี่ยไม่เคยเข้าข้างกูเลย เป็นไงนะ
อย่าร้องบ่อยของชอบไอ้นี่มัน
รับรองไม่เจอ แม้เจอกู ไม่ใช่ พูดถูก ขัดของ
ยังไงพ่อ
มาแก่ๆวันนี้ต้องขอเก็บ
มา
จะจับมาพรเทพ
โมโห
ขู่ทอง
โอ้ยนี่จะขูดทองอย่างพระเลยเว้ย
โมโห ว่าแกโมโห
แล้วทำแก่เหมือนกันด้วย
มันเครื่อง เจ้าสามคน
ไป ให้ข้าจับก็ดีนะ
ดูสิเหตุผล เจ้าไม่พอ ดูมานี่หรือ โล
โอ้ถ้ามึงรูปหล่อกูก็รูปเหรียญแล้ว
ไม่ใช่พระ
เหรอ
มาพูดขัดของ คุณของ
ร้อนร้อน
เดี๋ยวจะหน้าซีด มาจะดีดเสียอีกแล้ว ไม่มัวแต่มือยืนมอง
ได้จะลองสักตั้ง
จับเลย แล้วถุงมึงวางซะที่มึงจะลำถนัดกันนะ
ไม่ได้เดี๋ยวหายเป็นพุ่งเลย
ทำไมอ่ะ
แพมเพิร์สลูกมัน
ไม่เคยเข้าข้างกูเลยตั้งนานโอ้กูยังสอนดูเฮ้ย
ลำจับมาครับจากพระเดชพระคุณพรทวีและพรเทพพรทวีครับผม เขาให้ลำจับมาเขาไม่ได้ให้ยืนงง
ไม่งงอยู่ว่ามันจะดี
ได้ไหมวะไอ้บี้
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ดีกูอะ ทำไมอะ
ไม่ได้แน่ไม่ได้แน่ไอ้ม้าตัวนี้มันเพียวมันกินนมรู้เปล่า
อะไรนะ
เนี่ยเจ้าของนมนะเขาให้วันละสองกล่องสองกล่อง
มาตัวนี้นะ
มันกินคือยัง
นมอะไร
นมมาลูตัน
อะไรวะตา
มาลูซัน
โอ้โถถ้า
ลูตันก็จะไปซื้อกินให้เสียตังค์
ใครก็จะกินล่ะก็ตันอ่ะ
สัตว์หรือตัน
ตัน
ขอโทษขอโทษกูอ่านไม่ชัดกูไม่ค่อยรู้หนังสือ
มันฟัน
เพราะว่ากินดีเนาะ
ดีเหรอ
ดี
โทรทัศน์เนี่ยโทรทัศน์เนี่ย